สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมเราเช่นเคยครับทุกคนครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของอันดับ 3 บนโพเดียมที่เฮเรสในสเปนที่ผ่านมาอาเล็กซ์ เอสปากาโร่หมายเลข 41 นะครับ สำหรับผลงานอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวในตอนนี้ทำให้เขานั้นมีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่ 2 ตามหลังฟาบิโอ ควาตาราโรของยามาฮ่าอยู่แค่ประมาณ 7-8 แต้มเท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยมากนะครับหลังจากผ่านไป 6 สนาม มาแรงมาแบบว่าเกินคาดจริงๆนะครับเกินที่เราจะนึกถึงว่าโอ้โห Aprilia นะฮะทำไมปีนี้ก้าวกระโดดไปจริงๆท่ามกลางข่าวล่ำข่าวลือนะครับที่ออกมาว่าพวกเขากำลังจะสูญเสียสิทธิพิเศษไปหรือเปล่าในเรื่องของจากที่ปีที่แล้วอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับยังคงได้รับสิทธิพิเศษบางสิ่งบางอย่างนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของการทดสอบการเทสในเรื่องของอะไรที่ สิทธิตรงนี้เขาจะให้สำหรับทีมที่ยังไม่สามารถจะชนะได้ยังไม่สามารถที่จะมีโพเดียมตามที่ทางโดน่าเขากำหนดเอามาไว้เนี่ยแต่พอผ่านไป 6 สนามเนี่ยเขาสามารถที่จะมีโพเดียม 3 ครั้งนะครับหนึ่งนั้นคือการชนะด้วยเนี่ย มันเลยทำให้อีก 15 สนามที่เหลือเนี่ยผมเองก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า เขาอาจจะแบบว่าเสียสิทธิ์ในตรงนี้หรือเปล่าสำหรับทีม Aprilia แต่เรื่องของชัยชนะหรือว่าเรื่องของความสำเร็จบนโพเดียมผมคิดว่า 15 สนามเนี่ยมีแน่ๆฮะแต่จะไปเข้าสนามไหนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นในตอนนี้ยังคลุมเครืออยู่นะฮะว่าจะโดนหรือไม่โดนนะฮะเรื่องสิทธิพิเศษที่ได้รับมาเนี่ยแต่เจ้าตัวเองก็ออกตัวมาตั้งสัปดาห์ที่แล้วแล้วว่าไม่กลัวฮะ โดนไปเพราะว่าไม่ได้คิดอะไรมากมายนะตอนนี้มั่นใจเต็มที่ว่ารถแข่งเนี่ยโอเคมั่นใจในทีมงานที่รู้มือกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็มั่นใจในฝีมือของตัวเองนะครับว่าเข้ากับรถได้อย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับก็ถ้านักแข่งรู้สึกว่าไม่กังวลไม่อะไรก็ทีมงานก็คงไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมั้งนะฮะจะโดนตัดไม่โดนตัดยังไงก็เป็นประเด็นเล็กน้อยนะครับเนาะ ทีนี้ย้อนไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่เฮเรสบ้างนะครับเจ้าตัวก็ย้อนให้ฟังว่ามันเป็นผลงานที่น่าผิดหวังบางท่านอาจจะบอกว่าคุณปุ้ยเนี่ยเขายังจะผิดหวังอีกเหรออันดับที่3นะใช่ฮะมันผิดหวังสำหรับเขาเพราะว่า เขาเนี่ยออกตัวมาแบบหายนะเขาใช้คำนี้เลยนะครับว่ามันเป็นการออกตัวที่ไม่ดีของผมปีนี้มันไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรกนะปีนี้มัน 2-3 หนแล้วนะครับที่เรามาเสียตรงการออกตัวเรื่องของการใช้คลัตช์เนี่ยแล้วที่นี่ก็เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็รู้สึกโกรธมากนะครับที่กับผลงานในแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่า เขามีความมั่นใจในความเร็วของตัวเองแต่ไม่สามารถที่จะแซงขึ้นไปได้ ไม่สามารถที่จะจบอันดับที่ดีกว่านี้ ไม่สามารถที่จะไปต่อสู้กับแฟบไปต่อสู้กับเปโก้ได้มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ถ้าลองย้อนดูในการแข่งขันนะครับเราจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยติดอยู่2คัน ที่อยู่ข้างหน้าเขาก็คือแจ็คมิลเลอร์43ของดูคาติแล้วก็มาร์คมาเกส93ของเรปโซฮอนด้าเนี่ย ก็ติดอยู่20รอบอะทุกคน นานไหม20รอบนานนะฮะแล้วเพิ่งที่จะมาแซงได้แล้วก็หนีเอาโพเดียมจากมาร์คจากแจ็คไปได้ในรอบในอีก5รอบสุดท้ายเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็เลยพูดไปถึงนักแข่ง2คนนี้ด้วยว่าแม้เนี่ยพวกเขาทั้งคู่เนี่ยเบรกกันช้ามากแล้วไปเบรกอยู่ตรงกลางโค้งอ่ะผมก็เลยไม่สามารถที่จะแซงเข้าไปได้ไม่สามารถใช้ความเร็วแซงเข้าไปได้นะครับ ถ้าจะถามผมว่าผมรู้สึกเหมือนเป็นการเบรกช้าไหมผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะฮะทุกคนเพราะว่าอะไรผมมีอยู่เหตุผล2อย่างนะครับที่มาสนับสนุนความคิดนี้1ละ หลังจากแซงไปแล้วปุ๊บเนี่ยเอสปากาโร่เนี่ยพุ่งนำ2คนนั้นแบบ หายลิบเลยนั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าเขามีความเร็วจริง เขาก็ย้อนให้ฟังนะครับว่าหลังจากที่แซง2คนนี้ไปได้นะครับ แซง2คนนี้ตอนแรกเขาแซงแจ็คมิลเลอร์ในโค้งสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นมาไม่นานเขาก็จะเห็นมาร์คมาเกตบานออกไปแล้วเขาก็เลยแซงเข้าไป พอแซงเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขากดได้138ฮะ ซึ่งตรงนี้เขารู้สึกว่าพอใจมากๆนะครับแล้วคิดไปถึงว่าเอ๊ะ แบบนี้มันจะสู้กับอีก2คนที่เหลือได้ไหมอะไรประมาณนั้นหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าวิ่งอยู่ในตอนนี้ตั้งแต่แรกนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้ไปติดมาร์กกับติดแจ็คมิลเลอร์อยู่นะทุกคนมองว่าสามารถต่อสู้ได้ไหมผมก็ว่า ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงนะครับวิ่งมา138เนี่ย ถือว่าอาจจะมีโอกาสอยู่เหมือนกันเพียงแต่ในตอนแรกเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าโอ๊ยคุณปุ้ยมันจะไปสู้กันได้ยังไงล่ะ คุณดูเวลาของแฟบของเปโก้มาเทียบกับเอสปากาโร่ที่อย่าลืมนะว่าเอสปากาโร่ในตอนนั้นเนี่ยติดแงกอยู่กับ2คันนี้ แต่ ส่วนตัวที่ผมมองว่าไปติดแงกเพราะว่าแจ็คมิลเลอร์ฮะถ้าถามผมว่า3คันในแถวในกลุ่มที่2เนี่ยผมว่าแจ็คเป็นคนที่ช้าที่สุด แล้วมันก็นำมาซึ่งต้นตอที่ว่าทำไม ถึงเบรกแบบว่าไปชอบเบรกอยู่กลางโค้งแล้วทำให้เอสปากาโร่เขาหงุดหงิดไงที่แซงขึ้นไปไม่ได้ไงฮะ คือใน3คนนี้แจ็คนั่นได้ช้าสุดแต่ไม่ได้ว่าพลาดนะฮะคำว่าช้าไม่ใช่เป็นการพลาดพลาดคือจะต้องบานออกไปจะต้องเปิดช่องให้แซงแต่แจ็คเนี่ย20รอบเขาแทบที่จะไม่บานเลยครับ แต่เขาวิ่งอยู่แบบนี้แล้วสนามมันเป็นความกว้างของพื้น track เนี่ยจากซ้ายไปขวาแค่11เมตรฮะ11เมตรแล้ว ในเมื่อไม่บานออกไปมันจะเวลาไหนไปแซงกันได้ครับจังหวะที่มาร์กจะแปะมาปุ๊บแจ็คก็เอาถึงโค้งก่อนไปทางตรงสั้นด้วยฮะ1ละ11เมตรความกว้างของ track เนี่ยถือว่า หน่อยเดียวนะฮะหน่อยเดียวสนาม character ยุคเก่าไงแล้วทางตรงแค่ประมาณ600เนี่ย607เมตรประมาณนั้นนะฮะ ถือว่าตรงถือว่าสั้นมากครับ ดังนั้นมาร์คจะ slipstream ขึ้นไปจะไปแปะมันก็แทบจะไม่ได้แต่จังหวะที่มาร์คแซงเนี่ยก็คือแจ็คบานไปหน่อยนึง มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าข้างหน้าไม่ผิดพลาดเนี่ยอย่าหวังว่าข้างหลังจะแซงกันได้ง่ายๆที่นี่นะฮะ มาร์กเองก็จ้องอยู่นานนะครับขึ้นไม่ได้สักทีพอแจ็คบานไปหน่อยหนึ่งมาร์กก็เสียบเรียบร้อยเลย แต่ทีนี้เอสปากาโร่ก็กว่าจะแซงแจ็คได้แจ็คก็ต้องพลาดเหมือนกันกว่าจะแซงมาร์กได้มาร์กก็บานไปแบบว่าก็มีช็อต play safe ที่พวกเราได้เห็นกันนั่นแหละของมาร์กนะครับที่สร้างความฮือฮาทั้งวงการเลยนะฮะเห็นไหมครับว่ามันก็เข้าใจนะครับผมเองผมไม่ได้ที่จะมาอวยเอสปากาโร่ให้มากเกินนะแต่เท่าที่มองเนี่ย ผมว่าเขามีความมั่นใจตั้งแต่ก่อนแข่งครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยนะ นะครับไม่ได้แบบว่าปกติอาจจะไม่ได้ว่าขนาดนี้นะครับแต่จะมองแบบเหมือนมันมั่นใจในศักยภาพของรถของตัวเองมากแต่พอไปแข่งจริงแล้วก็หัวเสียเพราะว่ารู้ว่าตัวเองเร็วนะฮะ แต่ไม่สามารถที่จะไปได้เพราะว่าติดอยู่2คันนี้ <laughs> ดังนั้นก็เดี๋ยวจากนั้นไปนะครับมาดูที่ว่าผมมองเอสปาการโรว่าอย่างไงกันบ้างในมุมมองส่วนตัวเนี่ย ถามว่าในตอนนี้ความมั่นใจของเขาเนี่ยมาเต็มมันเป็นตอนแรกเราอาจจะมองว่าแหมบังเอิญหรือเปล่านะ คนนั้นอาจจะไม่ดีทีมนี้รถไม่พร้อม แล้วก็ได้พัฒนารถมากขึ้นกว่าเดิม แต่ทุกคนสังเกตเห็นนะฮะว่าทุกทีมทุกคนเนี่ยเขาก็พัฒนารถมีเวลาในการพัฒนาอย่างเต็มที่นะใน 5-6 สนามที่ผ่านมา ผมว่าในตอนนี้ก็ตกผลึกมาเต็มที่แล้วล่ะ ตกผลึกมา ซึ่งแน่นอนนะครับว่า Aprilia เองต่อให้สูญเสียไปถ้าให้ผมคิดแทนนักแข่งเนี่ยผมก็ยังคิดเหมือนกับคล้อยตามเขานะฮะว่าไม่ได้น่ากังวลอะไรฮะกับสิทธิที่ได้มาเรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันอาจจะไปมีส่วนกับนักแข่งคนอื่นของทีมนะฮะอย่างมาร์ควินยาเลส แต่ถ้าเป็นในตัวของเอสปาการโรเนี่ยผมว่าเขาน่าจะชินชากับ moment ตรงนี้ละคือจะได้ใช้สิทธิพิเศษหรือไม่ได้ใช้มันก็มีค่าเท่ากันมันไม่ได้มีอะไรที่มันแตกต่างอะไรมากมายนะฮะ ทีนี้ถามว่าเส้นทางที่จะต่อสู้กับฟาบิโอ ควาตาโรเนี่ยโอเคเนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนอย่างไรบ้างนะครับ เจ้าตัวเองก็ แน่นอนนะว่าการได้ต่อสู้กับแชมป์โลกนะกับคนที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้กับคนที่มีคะแนนอยู่หัวแถวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอยู่แล้วแต่ เขามั่นใจว่าเขาจะสามารถต่อสู้กับแฟบได้เนี่ยไปจนถึงนู่นแหละฮะสิ้นสุดฤดูกาล ในตอนนี้ยังไม่พลาดครับในหัวแถวมีอยู่แค่2คนนะครับที่ไม่พลาด นะฮะนอกนั้นพลาดไปหมดแล้วครับ นอกนั้นแบสเจนินี่เหมือนจะมาดีก็เริ่มที่จะพลาดไปหน่อยนึงแล้ว อาเร็กลินส์เหมือนจะมาดีก็เริ่มพลาดไปนิดนึงเหมือนกัน กลายเป็นว่าทั้ง 4-1 แล้วก็ทั้ง 2-0 ในตอนนี้นะครับที่เรียกว่ายังคงนิ่งยังคงเหนียวหนึบกันอยู่นะครับดังนั้นก็ ถือว่าเป็นอะไรที่เป็นสีสันใหม่นะครับของการแข่งขัน MotoGP ในยุคนี้ที่ว่าทีมโรงงานเล็กๆเนี่ยทีมที่ไม่เคยได้ลุ้นเลยเนี่ย ทีมที่อาจจะมองว่าชนะครั้งเดียวเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของความฟลุกความบังเอิญความอะไรยังไงไหมนะครับพอมาในปีนี้จะบอกว่าฟลุกก็คงไม่ใช่นะฮะจะบอกว่าบังเอิญก็คงจะไม่ถูกต้อง ปีนี้มาเอาจริงนะฮะแต่ เรื่องของนักแข่งเพื่อนร่วมทีมอันนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะเอาจริง <laughs> นะครับสำหรับมาฟริกวินยาเลสนะครับที่ยังคงทำผลงานได้ไกลห่างจากเอสปาการโรอยู่พอสมควรเขาอาจจะมีช็อตที่ให้หวาดเสียวอยู่ก็คือในเรื่องของการซ้อมมายังไม่ค่อยดีในตอนแรกหมายถึงว่า 4-1 เอสปาการโรนะฮะ มันจะมีหลายช่วงนะครับที่ท็อปกันมาฟริกวินยาเลสเนี่ยซ้อมมาดีกว่าเขาครับแต่พอบทจะ final บทจะตัดสินการ qualify จริงเนี่ยเขาก็เอาตัวรอดได้เสมอ แต่เขาก็ยังมองมุมบวกนะครับว่าถึงแม้ว่าในสนามนี้จะไม่ได้ต่อสู้เพื่อชัยชนะเนี่ยแต่เขาก็สามารถที่จะได้เห็นนะครับว่า อะไรคือสิ่งที่เขาจะต้องปรับปรุงแก้ไข นะครับเขาพลาดไปตรงไหนเขารู้แล้วล่ะในตอนนี้แน่นอนนะว่าก็คือสิ่งที่ผมบอกไปต้นรายการก็คือเรื่องของการใช้คลัตช์เรื่องของการออกตัวเขามองว่ามันเป็นหายนะใน2ครั้ง3ครั้งแล้วในปีนี้ครับก็แน่นอนนะครับว่าการที่ออกตัวไม่ดีแล้วในสนามที่มันแซงกันยากแบบนี้เนี่ยมันก็เทียบเท่ากับหายนะแหละ ยิ่งมารู้ว่ารถเรามันแรงมันสามารถที่จะแซงคันหน้าได้ แต่มันก็แซงไม่ได้เพราะว่ามุมที่แซงมันแคบ พื้นแทร็กมันแคบทางตรงมันสั้นมันจังหวะมันแซงยากเนี่ย มันก็หงุดหงิดมันก็โกรธเป็นธรรมดานะครับอ้าวก็หวังว่าคงจะ เรียกว่าจับตาดูกันไปนะครับสำหรับ FC ของค่ายนี้ซึ่งผมมองว่าอาจจะยังมีไม่เยอะนะครับเท่าที่ผมมองดูสำรวจดูเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า เรายังคงมองไปที่เอ๊ะยามาฮ่าไหมเอ๊ะดูคาติไหมเอ๊ะฮอนด้าเอ๊ะซูซูกินะครับเอ๊ะ Aprilia ทีมไหนล่ะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่เพิ่งมาติดตามใหม่ๆเนี่ยอาจจะแทบที่จะไม่คุ้นนะครับนักแข่งคนนี้ชื่อไม่คุ้นหูเลยนะ นะครับนักแข่งคนนี้ทีม Aprilia เนี่ยไม่คุ้นเลยรู้จักแต่ดูคาติรู้จักแต่ฮอนด้ารู้จักแต่M1 อะไรไปอย่างนั้นนะฮะ <laughs> แต่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่า6สนามผ่านไปเนี่ย3โพเดียมชนะ1ครั้งจบอันดับ3เนี่ย2ครั้งเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาไม่ได้มาเล่นๆแน่ๆนะครับมีโอกาสได้ลุ้นหัวแถวนะครับทุกคนเนาะอ้าว MotoGP จะกลับมาเจอกับทุกคนอีกครั้งนะครับในอีกประมาณสัปดาห์กว่าๆนู่นแหละนะครับในบ้านเกิดของแฟบบ้านเกิดของโยฮันซาโกสนามเลอมังสกิตที่ฝรั่งเศสวันที่15อย่าเพิ่งมาถามตารางเวลาแข่งขันกับผมนะครับ ยังไม่มีให้หรอกผมจะมีให้นู่นประมาณสัก 4-5 วันก่อนที่เกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าให้ไปในตอนนี้เดี๋ยวมันก็หลงก็ลืมกันนะฮะไม่อยากจะเป็นตรงนั้นดังนั้นทุกคนติดตามผมในตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะติดตามผมใน YouTube ตรงนี้หรือจะเป็นใน Facebook Fanpage Biker Man เนี่ยจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะผมอยู่ในช่วงของการเดินทางกลับต่างจังหวัดด้วยภารกิจฉุกเฉินหลายอย่างในตอนนี้ดังนั้นอาจจะเป็นคลิปที่ไม่ได้ว่ามาอัปเดตอะไรมากมายแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะมีเวลาได้มาไลฟ์สดไหม นะครับในช่วงที่ผมกลับต่างจังหวัดเนี่ย นะแต่ถ้าไม่ได้มาไลฟ์สดเนี่ยถ้าเป็นคลิปรายการแบบนี้ก็ขอบอกให้รู้กันล่วงหน้านะครับว่ามันเป็นคลิปอัดไว้ล่วงหน้านะครับนะอัดไว้ล่วงหน้าแต่สิ่งที่มันจะอัปเดตก็คืองานเขียนนะครับในหน้าชุมชน YouTube ตรงนี้แล้วก็ใน Facebook Fanpage เนี่ยอันนั้นก็คือจะเป็นงานอัปเดตแบบเรียลไทม์นะครับยังคงมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะเล่าอย่างน้อยการทดสอบการ test รถเนี่ยยังคงจะต้องแบบว่าอาจจะมาอัปเดตเป็นงานเขียนถ้าเกิดว่าทำคลิปกันไม่ทันนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะติดตามผมอย่างเหนียวแน่นเหมือนเช่นเคยในที่ตรงนี้แล้วก็ในทาง Facebook ด้วยนะครับลากันไปก่อนรักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ